และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่โรงไฟฟ้าประเภทเชื้อเพลิงขยะของบริษัทสยามพาวเวอร์จำกัดค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับนักลงทุนอีก ยี่สิบ ท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูกระบวนการการผลิตกระแสไฟฟ้าด้านในกันนะคะ เดี๋ยวตามก้อยไปเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเชิดศักดิ์ วัฒนาวิจิตรกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนค่ะ หรือ ที พี ซี เอส นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุณเชิดเนี่ยให้ทาง Stock Focus เนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าขยะ เอฟ พี ของทาง ที พี ซี เอช ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก็อยากให้คุณเชิดเนี่ยเล่าถึงภาพรวมของโรงไฟฟ้าขยะ เห็นว่าที่นี่เนี่ยเป็นแห่งแรกของทาง ที พี ซี เอช ด้วยค่ะ
ครับก็โดยภาพรวมของทาง ที พี ซี เอส นะครับปัจจุบันใน ที พี ซี เอส เนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์นะครับโดยที่ในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ก็จะเป็นในส่วนของโรงไฟฟ้าชีวมวล โรงไฟฟ้าสยามพาวเวอร์เนี่ยก็จะเป็นโรงไฟฟ้า สิบ เมกะวัตต์แล้วก็เป็นแห่งแรกนะครับของทาง ที พี ซี เอส ที่เข้ามาลงทุนในโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะครับโรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ย ที พี ซี เอส เข้ามาลงทุนนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับโดยที่เราเนี่ยมีการขายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ไปเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจริงๆก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เต็มปีเนี่ยก็คือปี หกห้า นะครับแล้วตอนนี้ปี หกหก ก็พูดง่ายๆแล้วก็ดำเนิน การขายไฟมาประมาณสักหนึ่งปีกับอีกประมาณสักหกเดือนแล้วครับนะครับก็ในส่วนของโรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของทาง ที พี ซี เอส นะครับว่าในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าสยามพาวเวอร์แห่งนี้เนี่ย เรามีความตั้งใจมากๆเลยนะครับที่อยากจะทำให้โรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับโดยที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยนะครับมีการที่เราเปิดเนี่ยนะครับโดยที่เดี๋ยวใน session ถัดไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโรงไฟฟ้าเราเนี่ยมีความตั้งใจในการพัฒนาให้โรงไฟฟ้าแห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ชั้นนำแล้วก็ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลย
แสดงว่าอันนี้เราวางแผนการเติบโตแบบระยะยาวไว้เลย ทีนี้อยากจะให้ช่วยอัปเดตแผนธุรกิจในช่วงครึ่งปีหลัง
ครับก็จากที่ wrap up ไปนะครับว่าตอนนี้ ที พี ซี เอช มีโรงไฟฟ้าทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมกะวัตต์นะครับตอนนี้เอาส่วนของในประเทศก่อนนะครับก็ในประเทศเนี่ยเราคงจะมุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาตัวโรงไฟฟ้าขยะนะครับในส่วนของตัว อีกประมาณ สี่ถึงห้า โครงการจำนวนประมาณสักห้าสิบเมกะวัตต์นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาโครงการนะครับแต่ที่ตอนนี้ผมว่านักลงทุนน่าจะเริ่มทราบแล้วว่าทางเราเองเนี่ยกำลังจะไปลงทุนในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าโซล่านะครับที่อยู่ในประเทศลาวนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการหาผู้รับเหมาและก็กำลังจะก่อสร้างแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเรามองว่าในประเทศเรามุ่งเน้นเรื่องโรงไฟฟ้าขยะครับ
ค่ะ
แต่ในต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นเรื่องของตัวโซล่าแล้วก็เรื่องของลมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยจำนวนของตัว พี พี เอ ที่เราคิดว่าจากนี้ในอีกสามปีเนี่ยเราน่าจะมี พี พี เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นจากตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเป้าหมายในระยะสามปีจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมกะวัตต์ครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยในปีนี้เราจะเห็นความชัดเจนจากโครงการที่เราเข้าไปศึกษาค่ะสักกี่โครงการนะคะ
ครับ แน่นอนครับในส่วนของปีนี้เองเนี่ยก็จะมีโครงการที่เราตอนนี้เข้าไปลงทุนในประเทศเราแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะครับซึ่งอันนี้ได้รับ
ค่ะ
พี พี เอ แล้วแล้วกำลังจะก่อสร้างแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวในอีกประมาณสักเอ่ออีกประมาณสักต้นต้นไตรมาสที่สี่เราน่าจะได้ข่าวดีของโรงไฟฟ้าโซล่าอีกที่หนึ่งของเราจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเมกะวัตต์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอแต่ถ้าเกิดมีความชัดเจนยังไงเพราะว่าเราก็จะประกาศข่าวดีตัวนี้ให้กับนักนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นเนี่ยได้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของปีนี้เดิมเรามีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเราก็จะบวกกับในส่วนของตัวสองร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของปีนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นภาพแล้วว่าอย่างน้อยสามร้อยกว่าเมกะวัตต์
ค่ะ ค่ะ อืม
น่าน่าน่าจะได้
ชัดเจนแน่นอน
นะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลืออีกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ในปีถัดไปที่ผมบอกการระยะยาวประมาณสักสามปีห้าร้อยเมกะวัตต์เราว่าไม่ไกลเกินเอื้อมครับได้ครับ
ค่ะ อืมถ้าเห็นว่าผลงานในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยค่อนข้างเติบโตมากๆเลยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อยากให้ช่วยพูดถึงภาพรวมผลการดำเนินงานในปีนี้หน่อยค่ะ
โดยภาพรวมของปีนี้เราน่าจะทำในส่วนของตัวผลกำไรเนี่ยขึ้นมาได้น่าจะผมคิดว่าอาจจะเป็น new high ที่สูงที่สุดของทาง
อืม
ที พี ซี ที่ที่เราตั้งขึ้นมาเราเข้าตลาดมาปีห้าแปดปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีผลประกอบการดีที่สุดตั้งแต่เราเข้ามา
โอเคอย่างนี้อยากให้คุณเชิดอะค่ะช่วย เอ่อเล่าว่าเรามีมุมมองทางภาพรวมเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีมุมมองยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของทาง ที พี ซี เองนะครับเราก็มุ่งมั่นที่อยากจะเป็นบริษัทด้านพลังงานทดแทนชั้นนำทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับโดยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของตัวภาคของคาร์บอนนะครับเราเพิ่งได้รับรางวัลนะครับของตัว Carbon Footprint นะครับแล้วก็เราเองมีเป้าหมายในการประกาศนะครับให้มีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับโดยเราจะทำบริษัททั้งเครือของเราเนี่ยให้เข้าเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับหรือว่าจากนี้อีกประมาณสักสี่ปีนะครับเราก็ประกาศนะครับว่าเราอยากจะเป็นองค์กรที่เป็น Net Zero นะครับโดยมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของตัว เอ่อ อี เอส จี นะครับก็คือหลักๆเลยก็คือเรื่องของตัวสังคมนะครับในเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธุรกิจที่เราไปเราต้องอยู่นะครับกับคนพื้นที่ให้ได้นะครับและเราอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในระยะสั้นเรามุ่งเน้นมากๆในการที่เราจะอยู่ธุรกิจของเราเนี่ยกับทางชุมชนและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวอันนี้ก็คือจะเป็นแผนแล้วก็ภาพโดยรวมของทาง ที พี ซี เอส จากนี้ไปอีกห้าปีครับ
เรียกได้ว่าเราจะเห็นการเติบโตของ ที พี ซี เอช ต่อจากนี้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณเชิดมากๆเลยนะคะ
หน้าที่หลักของสยามพาวเวอร์คือการนำเอาขยะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงาน แล้วนำเอาเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ได้ ซึ่งเราเรียกกันว่า อาร์ ดี เอฟ เข้าเตาเผา ที่เราเรียกกันว่าระบบ ซี เอฟ บี ครับเทคโนโลยีนี้เป็นที่ยอมรับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกก็นิยมใช้กันอยู่ เรานำเอาขยะมารื้อร่อนคัดแยกเอาสิ่งที่เผาไหม้ได้นะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า อาร์ ดี เอฟ นะครับมาเข้าเตาเผา เมื่อได้ความร้อนก็จะไปต้มน้ำเกิดไอน้ำแล้วก็ไปผ่านระบบ superheater นะครับเพื่อให้น้ำมีแรงดันสูงไปปั่น turbine นะครับแล้วก็ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าครับ เรามีระบบ Flue Gas Treatment บำบัดอากาศจากการเผาไหม้ ปรับสภาพโดยการฉีดสารเคมีเพื่อปรับโมเลกุลต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นโมเลกุลที่ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ไปผ่านถุงกรอง แล้วก็ปล่อยออกปล่อง ซึ่งในปล่องของเราเนี่ยก็จะมีระบบจะทำการตรวจจับอากาศที่จะปล่อยออกไปก็จะเป็นอากาศที่ไม่เป็นมลภาวะอีกต่อไป น้ำเนี่ยเรามีระบบ water treatment เรานำน้ำกลับมาให้กลับมาเป็นน้ำซึ่งสามารถใช้งานได้ ก็เอามาหมุนเวียนไม่มีการปล่อยทิ้งออกไปในด้านนอกของโรงไฟฟ้าเลยครับสยามพาวเวอร์ปฏิบัติตามหลัก ซี โอ พี ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้อย่างครบถ้วนนะครับ ขยะจะมาจากบ่อฝังกลบของอบจนนทบุรีสัมปทานมาคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะมีขยะฝังกลบอยู่ประมาณ สาม ล้านกว่าตัน เราก็มีหน้าที่ในการที่จะกำจัดให้หมดนำเอาพื้นที่ต่างๆส่งมอบคืนเพื่อนำไปใช้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป กระแสไฟฟ้าผลิตได้นะครับ แปด เมกะวัตต์ส่งให้กับทางการไฟฟ้านครหลวงจ่ายให้กับครัวเรือนได้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน
ครับจุดเด่นของศูนย์เรียนรู้สยามพาวเวอร์ อีกอย่างนึงก็คือว่าศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ถูกออกแบบนะครับให้อยู่ใจกลางโรงไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งผู้เข้ามาเยี่ยมชมเองเนี่ย นอกจากจะได้ ศึกษานะครับได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้แล้วเนี่ย สามารถที่จะเห็นอุปกรณ์หลักๆทั้งหมดของโรงไฟฟ้าในขณะที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นขณะที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เองเนี่ยโรงไฟฟ้าก็เดินอยู่ ทุกคนจะได้สัมผัสด้วยตารู้สึกด้วยตัวเองเลยว่าการบริหารจัดการขยะโรงไฟฟ้าให้สะอาด ให้มีความสวยงามแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยทำได้จริงนะครับงั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติในเชิงบวกให้กับทางผู้เข้าเยี่ยมชมด้วยในเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์อยากให้คุณสุชาติช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ครับคือภารกิจหนึ่งซึ่ง ทางสยามพาวเวอร์ให้ความสำคัญมากคือการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคม นะครับเราเองเนี่ย มีการช่วยเหลือ ชุมชนทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจนะครับและวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับเรามีทีม ซี เอส อาร์ นะครับซึ่งดูแลชุมชนเราถือว่าการเข้ามาที่เนี่ย เราคือเพื่อนบ้าน ของชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีศักยภาพที่จะช่วยเหลือชุมชนได้ในในแง่ของการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวัดงานบุญนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง การมอบทุนการศึกษานะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่เราเข้าไปร่วมกับทางอบจ.นนทบุรีเองเพื่อที่จะทำการ ช่วยเหลือนะครับโครงการต่างๆที่ทางชุมชนเนี่ยร้องขอมานะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งซึ่งสยามพาวเวอร์ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ
ก็เรียกได้ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะ ก็ ครบไปทั้งเรื่องของกระบวนการการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีที่สะอาด แล้วก็เป็นมิตรกับชุมชนด้วย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณสุชาติมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อแตงค่ะ จริงๆก็สนใจในแง่ของการลงทุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มองว่า ที พี ซี เอช เองมีธุรกิจที่ที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับการเดินทางมาครั้งนี้นะคะ กับทาง Stock Focus เองจริงๆก็ยินดีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสดีกว่าเข้ามาเดินทาง แล้วก็ได้มองเห็นอะไรในในการลงทุนของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ที่ได้มาเยี่ยมชมตัวโรงงานสยามพาวเวอร์นะคะก็รู้สึกว่าเออมี เห็นภาพอะไรใหม่ๆด้วยเนอะได้รับความรู้เยอะแล้วก็ได้เจอในส่วนของผู้บริหารเองด้วยเขาก็เป็นคนให้คำตอบให้ข้อมูลต่างๆที่เออรู้สึกว่าแบบมันได้แล้วมันได้ข้อมูลที่ชัดแล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการมาดูมาเจอด้วยเนอะโรงงานเองก็ ค่อนข้างเรียกว่าสะอาดผิดกับในความคิดที่เราคิดเรื่องของโรงงานขยะว่าเออมันอาจจะแบบค่อนข้างสกปรกหรือว่าเป็นเป็นแง่ลบเนอะอันนี้ก็มาเห็นอีกภาพหนึ่งว่าที่เนี้ย welcome แล้วก็ต้อนรับแล้วก็ยินดีที่จะให้ sharing ข้อมูลมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเข้าไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าขยะ เอส พี กันมาแล้วนะคะ นอกจากเราจะเห็นถึงกระบวนการการผลิตนะคะ ต้องบอกเลยว่า โรงไฟฟ้าของทาง ที พี ซี เอช แห่งนี้นะคะ เป็นโรงไฟฟ้าขยะแห่งแรกของเขาค่ะ แล้วก็นอกจากจะเป็นโรงไฟฟ้าขยะแล้ว ก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยค่ะ และเขาก็ยังสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะสำหรับคนที่อยู่ในชุมชนด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะร่วมเดินทางไปกับทาง Stock Focus นะคะ ก็อย่าลืมติดตามหน้าแฟนเพจ Facebook ของทาง Stock Focus ค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ